ดี เอฟ ซี อาจารย์น๊อตตี้วิวับนอนนอกทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมอาจารย์น๊อตตี้วิวับนอนนอกนะครับวันนี้ก็มาสายอีกแล้วเดี๋ยวเอาฮานอยกันเลยนะครับแก้มือช่วงนี้ก็ ขึ้นขึ้นลงลงนะลาวนี้โอ้โหเอายากเมื่อวานเกือบแตกสามตัวนะครับ นะครับผมเมื่อวานเกือบแตกสามตัวนะครับ นะอ่ะเดี๋ยววันนี้เอาฮานอยกันเลยนะครับ ฮานอยวันนี้เด่นห้า ฮานอยวันนี้เด่นเด่นแปดนะครับเด่นแปดฟันแปดรูดแปดครับ แปดห้า แปดหก ห้าหก แปดสอง แปดเก้าแล้วก็แปดสามฟังอีกครั้งครับแปดห้า แปดหก ห้าหก แปดสอง แปดเก้าแล้วก็แปดสามสามตัวมีแปดห้าหก แปดห้าสองแปดห้าเก้านะครับแปดห้าหก แปดห้าสองแปดห้าเก้าอย่าลืมตัดห้าหกห้าเก้าห้าสองเล่นด้วยนะครับ เม็ดเดียวห้าแปดแปดห้ารูดแปดนะครับขอให้ลูกศิษย์ทุกคนโชคดีอ่ะผมขอถามหน่อยยังมีใครติดตามใน YouTube ไหมถ้ามีติดตามคอมเมนต์ด้วยผมจะได้อัดคลิป ให้ทุกวันช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้อัดเพราะว่าเนื่องจากผมติดธุระแล้วก็ยังไม่ไม่ค่อยมีได้มีเวลาทำจริงจังแต่ว่าถ้ามี เอฟ ซี ที่ติดตามใน YouTube ชอบดูทุกวันอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะอัดให้ดีๆแบบเต็มเปี่ยมเต็มยศไปเลยนะครับอ่ะขอถามความคิดเห็นหน่อยว่า มีใครติดตามอยู่ในช่องทาง YouTube บ้างนะครับถ้ามีแล้วโปรดเม้นด้วยทุกคนขอทุกคอมเมนต์ได้ไหมครับขอให้ถึงร้อยคอมเมนต์ขึ้นหน่อยนะครับมีแต่คนดูไม่มีคนเม้นให้เลยนะครับลองเม้นให้หน่อยว่า ติดตามไหมใน YouTube ถ้ามีนะครับถ้าติดตามใน YouTube อยู่ผมก็จะอัดคลิปให้ทุกวันนะครับอ่ะนะเม้นด้วยเด้อสวัสดีนะครับวันนี้ขอให้รวยวันนี้ชอบห้าแปดมากเลยนะครับเฮงๆรวยๆนะครับขอบคุณทุกข้อความครับขอบคุณครับขอบคุณครับ